ทดสอบความสดเหรอคะ
กลุ่มไหนเงียบก่อนจะบวกคะแนน 5 คะแนน นั่งหันหน้าไปทางไหนคะปันปัน ใครมั่นใจว่าสลัดของกลุ่มตัวเองอร่อยที่สุดในโลกเลยยกมือขึ้น จะให้กรรมการคนไหนชิมก่อนดีคะเนี่ย ไม่ใช่คุณนิชาแน่นอนที่จะชิมเป็นคนแรก
ไม่มีใครเสี่ยงตาย
เราต้องมีหน่วยกล้าตาย
อาจารย์เจตเสี่ยงคนแรกเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะเบรกฟัง เก็บปาก เดี๋ยวเราจะพักเบรก ทานนมก่อนนะคะหลังจากนั้นเราจะให้ตัวแทนกลุ่มแต่ละกลุ่ม ออกมา บรรยายว่าสลัดของตัวเองนั้นมีส่วน ผสมอะไรบ้าง และส่วนผสมที่ใส่ลงไปนั้นให้คุณประโยชน์อะไรกับเราบ้างนะคะให้คุณประโยชน์อะไรกับเราบ้าง หาได้หรือยังหาได้หรือยัง หาได้ยังคะ กลุ่มไหนเงียบก่อนเราจะให้ไปทานนมก่อน กอดอก กอดอก กลุ่มนี้ก่อน หรือว่าจะตั้งแต่กลุ่มแรกเลยดี เราเริ่มตั้งแต่กลุ่มนี้ดีกว่า
อร่อยจังเลย ไม่ได้อาจารย์ที่อาจารย์ทิชา
นี่นะคะบอกว่าสลัดนี้อร่อยมากดูน้ำสลัดแบบข้นๆนะคะ ดูน้ำสลัดนะคะ เราก็เทมันลงไปค่ะ
ถูกถูก
นี่นะคะ
มา อาจารย์เจคะ มาจานนี้ก่อนค่ะ อาจารย์ทุกท่านมาจานนี้ก่อน กลุ่มอะไรคะกลุ่มนี้ กลุ่มอะไร กลุ่มสับปะรดจะเป็นสับปะรดหรือเปล่ามาลองดู
ไม่เห็นมีสับปะรดสักชิ้นหนึ่ง
อาชิมกุ้งดีกว่า
เอาเปล่าชิมนะชิมมะเขือเทศ อยู่ข้างนอกแล้วเนี่ย อร่อยไหมคะอาจารย์แอน
อร่อยอร่อยค่ะ อร่อยมากมากเลย
อร่อยมากๆเลยค่ะกลุ่มสับปะรด โดยเฉพาะกุ้ง กลุ่มต่อไปกลุ่มอะไรคะ กลุ่มอะไร กลุ่มส้ม
ขนมปังมันดำดำเนี่ย ดำไปนิดนึงนะคะ ขนมปังดำไปหน่อย
อร่อยไหมคะ ใช้ได้ไหมคะ
อร่อยค่ะกลุ่มนี้ ผักเยอะดี กลุ่มนี้กลุ่มอะไรคะ กลุ่มแครอทค่ะ กลุ่มแครอทอยู่ไหน อาจารย์กิ๊กค่ะ คนแรกเลย
ลืม ต้องชิมคำที่สองเลยเหรอคะ
อันนี้อร่อยถึงขั้นต้องขอสองค่ะ
ถึงขั้นขอสองเลยทีเดียวแสดงว่าอร่อยมาก
แสดงว่าอร่อยมาก
อาจารย์แอนค่ะ
หมูอร่อยสุดๆ ตัดสินยากมาก
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ มาถึงจานนี้ มีแต่กรรมการหลาย ๆ ท่านบอกว่าจัดจานได้สวยมาก แล้วอยากจะรู้ว่ารสชาติ จะเหมือนหน้าตาที่ทำมาหรือเปล่า กลุ่มนี้กลุ่มอะไรคะ กลุ่มแตงโม กลุ่มแตงโมอาจารย์แอนค่ะ เชิญคนแรกเลย
เยอะๆค่ะ เยอะๆค่ะ ทำไมต้องเยอะอยู่กลุ่มเดียวอะ อ้าวแตงโมเตรียมตัว พร้อม เอานับ
อร่อยไหมคะ
ครูนิชาว่ามันจะอร่อยหรือไม่